I'm not judging.
เอ้าตานี้มีแทงด้วยแฮะ ไม่อยากจะเชื่อ
Life energy is a powerful weapon against
เอ เล่นตัวอะไรดีวะ หรือว่าจะ
Be wary.
แมกนิโต้
No timeline exists where Magneto
Two, one.
ไปเลยเดินทาง
Capture the mission area. Got it?
เพียวเพียวพิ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 วอ๋อเราจะตายแล้วช่วยที มีคนยืนหลอยอยู่ด้านบน ให้เราไปจัดการเลยไหม
Looks like the mission area is yours to capture now.
ถึงต่อยมูไนท์เลยฮะหลอยเหรอ อย่ามาลอยแถวนี้นะ นี่แหละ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  เจ้าซับ ยี่ข้าซับได้แล้ว เจ้าฉลามอยู่ตรงระเบิดเราไว้ แล้วเจ้าจะปลอดภัย แน่นอนเลยนะ นี่แหละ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  เจ้าจะหนีไปไหนเจ้าฉลาม ฉลามฝั่งศัตรู ฉลามมันหนีรอดไปแล้วได้แล้วแฮะ โอ้เรารุนอ้าวเพนีปักเกอร์ปีนกำแพงได้ด้วยเหรอเนี่ย ความรู้ใหม่ อ๋อเราไม่น่าสดมาคนเดียวเลย เราคิดว่าจะมาล้วง แต่เราไปแค่แทงเราไม่ใช่ ดี พี เอส ไม่นะเจ้าฉลาม แกทำเจ้าฉลามอย่างนั้นเหรอ โอ้โหอย่าทำฉันเลย แค่นั้นเหลือสิบหกงั้นคงไม่รอดแล้วสินะ ไหนๆก็จะไม่รอดแล้ว ก็จากเลยละกัน เราจึงแทงให้อยู่ทุกคน อ่าจะตายแล้ว รับไปซะ นี่ไง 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 อุ้ยแม็กนิโต้อะไรเนี่ย ทำไมชอบกันหรือไงฮะ ถึงมาตามจีบกันขนาดนี้แมกนิโต้ ชอบอ้อสงสัยจะชอบกันจริงๆแต่เราโดนมูนันฆ่าเลยนะ เราไม่ได้โดนแมกนิโต้ โอ้แต่ตอนนี้สูสีกันมากเลย เรากำลังไปช่วย
Your team's capture progress has passed the halfway point.
โอ้เจ้าฉลามระวังเมียนติ ฉลามอยู่ไหนไอทีเราทีดิ เราต้องรีบเก็บบันตี อุ้ย สวยมาก ด็อกเตอร์สเตน โอ้ด็อกเตอร์สเตน เอ็ม วี พี อะไรช็อตเนี้ย ตายซะเจ้ามูนไนท์มาจี้ฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว อุ้ยลืมวางระเบิด
Fireworks. Systems restoring.
มีคนหลอย มันมีคนหลอยแล้ว ฉันไม่ชอบมากๆ ตายซะเจ้าฮอกอาย โอ้โหตอนนี้ทีมเราเล่นได้ดี very good ยกนิ้วให้เลย เฮ้ย แต่วันนี้ก็มันนะ เราสนุกอยู่เลยอะ ใช่ เราโคตรสนุกเลย นี่แน่นี่แน่ต่อยหน้า นี่แน่ นี่แน่ต่อยหน้า ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ด็อกเตอร์สเตรนเจ้าหมอแปลก วางระเบิด อุ้ย อีฝ่ายมาเล่นตัวเหมือนเราแล้ว จ้าบ้าแล้วเจ้ากัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกามันจะหนีไปแล้ว โอ้เราตาย เราไม่รอด เราโดนฮอกอายแล้วอะเดี๋ยวเราจะกลับไปแก้แค้นฮอกอาย ให้คำมั่นสัญญาไว้เลย
Just needed a few repairs. I didn't have a choice. Mine's in place. I'm counting on you, friends.
ตายซะเจ้ามูนไนท์ โอ้โอ้ฉันขอโทษ ฉันไม่ตั้งใจอ๋อ เราโดน เราโดนไอ้นี่ฆ่าอีกแล้วอะฮอกอายอะแต่ยังแก้แค้นไม่สำเร็จเลยอะ
We're back in action.
ฉันมาแล้ว
Systems restoring.
โอ้โห เราตายไม่นะ โอ้โห หลังๆเราตายรัวๆเลยอะ เราไม่แข็งแกร่งแล้วอะ
Ready for another go, Spider?
กัปตันอเมริกาเสียเขาอะ เฮ้ย เจ้าฮอกอาย ฉันจะกลับไปแก้แค้น ฉันมาลวงแล้ว มิด never miss อะไรล่ะ never miss อะไรล่ะ อืมอืมโดนฉันล้วงโดนฉันแก้แค้น เรียบร้อย จัดการสำเร็จ ในที่สุดเราก็แก้แค้นสำเร็จ เจ้าฉลาม
I have tagged a foe. Hunt them.
อ่า เราโดนจีนแล้ว เฮ้ย รับเราฆ่าฉลามได้ เยี่ยมเลย แก้แค้นสำเร็จ เจ้ามูนไลท์แก อ่าเออเราซ่าเกินไป เราซ่าเกินไปเราเข้าไปกลางวง เราเล่นเหมือน ดี พี เอส สายล้วง แต่เราไม่ใช่ ดี พี เอส สายล้วง
Ready for another go, Spider?
เราเป็นแค่เจ้าสไปเดอร์ เอ้ย มีคนโดนระเบิดแล้วด้วยวะ ดีใจจัง
We can't let them take control. This is
ฉันมาช่วยแล้วทุกคน ฉันก็มีท่านี้น่ะ โอเคเราอันติแล้วเราตายทันทีแล้ว สงสัยเดี๋ยวเราจะอันติมั่วซั่วไปหน่อย หืมอะไร อะไรฮะมูไนท์ โอ้โห มูไนท์มันไม่ตายสักทีอ่ะ เราไม่ได้โดนมูไนท์ฆ่าเนี่ย เราโดนฮอกอายฆ่าอีกแล้วเนี่ย เราแพ้แน่เลยตอนนี้มันจบแล้วอนาคิน
Ready for another go, Spider?
เราแพ้ แย่จังเลย เรายังคงแข็งแกร่งไม่พอ เมื่อไหร่จะประตูจะเปิดสักที เราทนไม่ไหวแล้ว เราจะกลับไปแก้แค้นเจ้าฮอกอาย มันปังอาจนะ
All you need to do is
ไม่ต้องห่วงด่านนี้เราเซียนมาก
You know what to do, spiders.
ข้างหลังเรามีฮิวอยู่ไหมอะเราข้างหลังเรามีฮิวใช่ไหม อ๋อฮิวทีไม่ไหวแล้วอ้อแม้แต่สองฮิวก็ยังไม่สามารถฮิว damage ดีได้ สงสัยอะไรต้องได้เวลาที่เราต้องเปลี่ยนตัวแล้วสิ เป็นแม็กซิโต้ อ้อล่ะ ไม่ไหวแล้ว เราแพ้ เราพ่ายแพ้ จีจีไปหนึ่งที
Well, you can't expect to win them all.
ตั้งเป็นเรื่องที่เศร้านะ ที่เราไม่สามารถคว้าชัยชนะมาได้ เพิ่งเคยเพิ่งเคยเห็นมูนไนท์ได้ เอ็ม วี พี เลยอะเนี่ย ใช่ ลบยี่สิบเอ็ดแหละตานี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย อย่างนี้ก็แล้วแต่ก็ขอบคุณมากนะที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย จะว่าไปจะมีคนดูถึงตรงนี้ไหมนะ